กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมภณณัฏฐ์ ศรีอินทร์สุทธิ์ผู้แทนราษฎรของพี่น้องประชาชนจังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทย ต้องกราบขอบคุณท่านประธานนะครับที่ให้โอกาสได้ อภิปรายในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในมาตรา ยี่สิบ ของกระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยนี้ถือว่าเป็นกระทรวงที่มีงบประมาณเป็นอันดับสองของประเทศไทยรองจากกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งตั้งไว้ก่อนที่จะมีการปรับลดทั้งสิ้น สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ น้อยกว่าปีที่แล้วปีหกสี่นะครับปีหกสี่นั้นตั้งไว้ สามแสนสามหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ ปรับลดลงไปน้อยกว่าปีที่แล้วนั้น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ ทางคณะกรรมาธิการได้ปรับลดลงไป จากที่ตั้งไว้ ศูนย์จุดสองสามห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ล้านกับ ห้าแสนกว่าบาทเศษแต่ของผมนั้นได้ ตัดไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินถึง เจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท แต่ถ้าสามารถตัดเอาไปแล้วไปทำอะไรได้ ก็อยากจะบอกท่านประธานผ่านไปถึงท่าน ผู้บริหารสูงสุดโดยท่านประธานสบค ถ้าย้อนกลับไปได้ว่าเงิน เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าล้านนี้ปัจจุบันราคาวัคซีนไฟเซอร์ สิบเก้าจุดห้า ยูโร โดสละ เจ็ดร้อยหกสิบสอง บาทก็เพียงพอที่จะซื้อ หนึ่งร้อย ล้านโดสเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชน กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ ห้าสิบ กว่าล้านคนนั้นได้ฉีดแล้วก็สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ประเทศไทย แล้วก็ไม่เกิดหายนะในขณะนี้ ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนั้นมีหน่วยงานอยู่ภายใต้การกำกับดูแลทั้งสิ้น เจ็ด หน่วยงาน หน่วยงานหลักคือ สำนักปลัดกระทรวงมหาดไทย นะครับและอีกหกกรมก็ประกอบไปด้วย กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นมีงบประมาณทั้งสิ้น เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท กรมพัฒนาชุมชน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม ล้านบาท กรมที่ดิน สองพันแปดสิบห้า ล้านบาท กรมโยธาธิการและผังเมือง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ขออภัยครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท กรมโยธาธิการและผังเมือง สองพัน เก้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท ผมจะพูดเพียงห้ากรมนี้ก่อน ส่วนกรมสุดท้ายคือกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กรมนี้แหละที่จะเป็นตัวช่วยพี่น้องประชาชนที่กำลังได้รับผลกระทบ จากไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งกุญแจดอกแรกทางคณะผู้บริหารสูงสุดนั้นได้ทำผิดพลาดไปแล้วในเรื่องของการจัดหาวัคซีน แต่ก็ยังมีตัวช่วยคือกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผมจะบอกว่าจะเป็นตัวช่วยอย่างไร ในส่วนที่จะต้องตัดลดลงไป เจ็ดหมื่น กว่าล้านนั้นก็คือ ของกรมต่างๆห้ากรมที่ได้กล่าวถึงในเรื่องของ วัสดุ ก่อสร้างการจัดซื้อที่ดินต่างๆตรงนั้นน่าจะปรับลดลงไปให้หมด ที่ผมบอกว่ากรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจะตัวช่วยได้อย่างไร เราสังเกตว่าผมไม่ได้ทำนายในอนาคตจากนี้ไป ตัวเลขผู้ติดเชื้อ ผมว่าน่าจะ ลดน้อยลงขึ้นผมจะยกจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นจังหวัดที่ผมอยู่เป็นโมเดล สี่สิบหก ท้องถิ่นนะครับมีการเปิดศูนย์ ซี ไอ หมดแล้วทั้งสิ้น ตัวเลขของจังหวัดนนทบุรีเคยอยู่ในอันดับ top five แตะพันคนทุกวัน วันนี้เหลือสองร้อยยี่สิบสามคน หล่นไปอยู่อันดับที่ยี่สิบสามของประเทศเหตุผลก็คือว่าศูนย์ ซี ไอ นะครับจะช่วย รองรับผู้ป่วยนะครับซึ่งที่ผ่านมามีแต่โรงพยาบาลสนาม การที่จะเข้าโรงพยาบาลสนามนั้น จะต้องไปตรวจ พี ซี อาร์ เพื่อเอาผล ซี ที พี่น้องที่มี ซี ที ต่ำๆนั่นแสดงว่าเชื้อสูง ก็จะถูกเข้าศูนย์โรงพยาบาลสนามก่อนแต่พอเปิดศูนย์ ซี ไอ ขึ้นมามีการใช้ Antigen Test พอตรวจสองขีดปุ๊บ ทางท้องถิ่นนะครับมีสาธารณสุขกำกับดูแลก็จะดึงตัวผู้ป่วย เข้ามาอยู่ใน ซี ไอ Community Isolation เพื่อที่จะคัดแยกพี่น้องออกจากครอบครัว ตอนนี้ตัวเลขของนนทบุรีเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง ปทุมธานีก็เช่นเดียวกันครับท่านขออนุญาตต้องเอ่ยนามท่าน พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างก็ได้ทำเช่นนี้เหมือนกันมีการตรวจ Antigen Test ในเชิงรุกแล้วก็คัดกรองผู้ป่วยที่มีสองขีดเข้ามาอยู่ใน ซี ไอ ก็อยากจะฝากถึงท่านประธานสคบ ฝากไปถึงท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกำชับกำชาท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น อำนาจหน้าที่ที่ให้ท้องถิ่นได้ดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการศูนย์ ซี ไอ ให้เบิกได้ทุกอย่างใช้งบประมาณ ถ้ามีงบกลางก็ใช้งบกลางถ้าไม่มีงบกลาง ก็จ่ายขาดเงินสะสม หรือแม้แต่เงินที่กันในส่วนเงินสะสมก็ใช้ได้ แต่ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนั้นมีศักยภาพการจัดเก็บไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะในช่วงปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า รายได้ ไม่ค่อยมี จะต้องอาศัยเงินอุดหนุนจากกรมส่งเสริมให้ดูแลในส่วนของอปททั้ง เจ็ดพัน กว่าแห่งทั่วประเทศไทย ตรงนี้ที่ผมบอกว่าจะเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่จะแก้ปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า เหมือนกับท่านสสวันอยู่บำรุงเคยปรารภกับผมนะครับเคยไลฟ์สดในขณะที่กรุงเทพมหานครนั้นขาดเตียงผู้ป่วยมีผู้ป่วยติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะขอเตียง แต่ก็ไม่มีนะครับก็ไลฟ์สดบอกท่านผู้ว่า ท่านอัศวินขวัญเมืองนะครับบอกให้เปิดศูนย์ ซี ไอ ทั่วทั้งห้าสิบเขต แต่ คำตอบที่ได้รับก็เงียบ เงียบไปพร้อมกับ เฟซบุ๊ก ถูกบินนะครับเนื่องจากไปขัดมาตรฐานชุมชน ก็เลยต้องมานำเรียนให้ท่านประธานได้ทราบว่า นี่คือแนวทางหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนได้ทั้งในทางตรงขออภัยครับทั้งในทางตรงและในทาง ลงพื้นที่ นะครับ กระทรวงมหาดไทยนะครับมีบุคลากรภายใต้การกำกับดูแล มากที่สุด ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด มีผู้ว่าราชการจังหวัดครบทุกจังหวัด สั่งการโดยตรงประสานงานกับสสจสาธารณสุขจังหวัดนนท์จังหวัดทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะ ดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ที่ผมต้องตัดงบประมาณลงไปถ้าย้อนรอยถอยหลังกลับไปได้ก็จะบอกท่านประธานผ่านถึงผู้บริหารสูงสุดโดยประธานสบค ว่าน่าที่จะเลือกจัดหาวัคซีน ให้มีคุณภาพดีอย่าให้มีวัคซีนที่ด้อยคุณภาพกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นที่แล้วก็บังคับให้ฉีดแล้วก็ มาแนะนำเข็มสามนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะ ให้พี่น้องประชาชนได้มีภูมิคุ้มกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นยังไม่มีการวินิจฉัยยังไม่มีการปฏิบัติอย่างแท้จริงเพียงแต่ว่าเอาพี่น้องประชาชนเป็นคนทดลอง ฝากท่านประธานถึงผู้บริหารสูงสุดของประเทศกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณ